สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะมาพูดถึงกระเป๋าหลุยนะคะรุ่นที่ชอบมากที่สุดก็คือ Speedy กับ Neverfull นั่นเองนะคะเคยเกริ่นมาในคลิปก่อนๆแล้วนะคะแต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้พูดถึงสักทีนะคะก็วันนี้ก็จะมาพูดถึง2รุ่นนี้นะคะ Neverfull กับ Speedy หลายๆคนนะคะที่ชื่นชอบน้องกระเป๋าหรือว่าน้องหลุยเนี่ยก็จะมองว่ารุ่น2รุ่นนี้คือ Neverfull กับ Speedy เนี่ยเป็นรุ่นโลโซนะคะก็คือราคาถูกนะคะเมื่อเทียบกับกระเป๋ารุ่นอื่นๆของน้องหลุยนะคะแล้วก็เห็นกันได้เกลื่อนกลาดนะคะคือค่อนข้างโหลนะคะทั้งของจริงของปลอมก็เกลื่อนกลาดกันไปนะคะอันนี้ก็แล้วแต่ เนาะแต่ว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยชอบ2รุ่นนี้มากนะคะเพราะรู้สึกว่าทั้ง2รุ่นเนี่ยใช้ง่ายใช้สะดวกนะคะแล้วก็สามารถใช้ได้ทุกโอกาสนะคะไม่ว่าจะเป็นไปงานทั่วไปไปงานเลี้ยงกับเพื่อนนะคะไปช้อปปิ้งไปทำงานสามารถใช้ได้หมดนะคะแล้วก็อาจจะเป็นเพราะว่าราคามันไม่สูงมากนะคะเมื่อเทียบกับหลายๆรุ่นก็เลยไม่ค่อยรู้สึกเสียดายเท่าไหร่ถ้าเกิดว่ามันจะเปื้อนหรือว่ามันจะพังหรือว่าอะไรพวกเนี้ยนะคะถ้าเกิดเทียบกับรุ่นอื่นๆแล้วก็ใช้ง่ายชอบมากนะคะแล้วก็อย่างที่เคยบอกว่า2รุ่นที่2รุ่น2ใบนะคะที่ใช้บ่อยๆก็คือเดี๋ยวโชว์ให้ดูนะคะมี2ใบนี้ ใบแรกก็คือเป็น Damier Ebene 30 นะคะรุ่น30นะคะนี่คือ Speedy รุ่น30นะคะที่ใช้บ่อยๆหลายคนอาจจะเรียกว่า Damier นะคะแต่ตัวเองก็เรียกว่า Damier เรียกมาไปนานละ อีกใบหนึ่งก็คือเป็น Monogram Canvas นะคะ Neverfull MM ก็คือใบนี้นะคะชอบใช้2ใบนี้มากนะคะเวลาไปช้อปปิ้งเวลาไป ทำงานนะคะหรือว่าไปเที่ยวกับเพื่อนๆเนี่ยก็มักจะใช้2ใบนี้มากที่สุดนะคะเดี๋ยวมาพูดถึง Neverfull ก่อนละกันนะคะ Neverfull เนี่ยก็จะมีด้วยกันทั้งหมดแล้วเนี่ย3ไซส์นะคะก็คือ PM MM แล้วก็ GM นะคะ รุ่น PM นี่คือไซส์เล็กแล้วก็ MM คือกลางแล้วก็ GM คือไซส์ใหญ่นะคะส่วนตัวแล้วเนี่ยสูง 163 นะคะก็รู้สึกว่า PM เนี่ยจะค่อนข้างเล็กไปเวลาถือนะคะก็จะไม่ชอบก็เลยจะไม่ได้มีครอบครองไว้ แต่ว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยชอบไซส์ MM มากที่สุดนะคะก็มีอยู่2ใบของไซส์ MM นะคะใบหนึ่งก็คือ Monogram Canvas ใบนี้นะคะ MM แล้วก็อีกใบหนึ่งก็คือ Damier Azur นะคะ MM เหมือนกัน ก็คือใบนี้นะคะ ชอบ Neverfull เพราะว่ามันสบายค่ะมันสะพายไหล่ได้นะคะแล้วก็ข้างในค่อนข้างดูน่ารักนะคะดูน่ารักดี เป็นแบบนี้นะคะก็จะเป็นลายๆอย่างนี้นะคะข้างในกระเป๋าก็น่ารักดีแล้ว Neverfull เนี่ยเขาจะถือได้2แบบนะคะก็คือแบบธรรมดาอย่างที่ชมเมื่อกี้แล้วก็อย่างหนึ่งก็คืออย่างที่บีบด้านข้างเข้ามาแล้วก็ลูดห่วงเข้าไปนะคะ บีบให้ดู โอเค นะคะก็จะออกมาในลักษณะคล้ายๆกับรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเขาเรียกอย่างนี้หรือว่าสี่เหลี่ยมคางหมูเอ๊ะเรียกว่ายังไงรู้สึกคางหมูมากกว่าโอเค นะคะก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ เทียบกันก็จะเป็นอันนี้คือแบบ ธรรมดานะคะนี่คือแบบข้างเข้ามาไซส์ MM นะคะ หลายคนอาจจะไม่ชอบเพราะว่ามันเป็นลักษณะที่แบบไม่มีซิปนะคะเป็นแบบนี้นะคะ แต่ว่าข้างในเนี่ยจะมีห่วงที่สามารถทำให้ เราสามารถหนีบมันเข้ามาด้วยกันได้ ก็จะเพิ่มความปลอดภัยขึ้นมานิดนึง นะคะแบบนี้ แล้วก็ถือแบบนี้ นะคะ แล้วก็อีกใบหนึ่งที่มีก็คือ GM เป็นไซส์ใหญ่ เป็น damier นะคะ damier canvas คือใบนี้ damier AB อันนี้คือไซส์ใหญ่นะคะแบบที่บีบข้างแล้วก็นี่คือไซส์ MM นะคะแบบบีบข้างลองเทียบกันดู เห็นหรือเปล่า ก็จะต่างกันนะคะ ตอนนั้นเนี่ยชอบไซส์ GM มากเพราะรู้สึกว่ามันใส่ของได้เยอะแล้วก็เวลาเดินทางก็สะดวกนะคะ แล้วเวลามันบีบเข้าด้านข้างแล้วมันสวยแต่ว่าพอใส่ของเข้าไปเยอะๆจริงๆเนี่ยมันจะไม่ดูเป็นรูปแบบสี่เหลี่ยม แบบนี้ค่ะมันจะดูกลายเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้เพราะว่ามันจะย้วยลงไปนะคะก็เลยรู้สึกว่ามันดู ประหลาดมากแล้วมันก็จะย้วยลงไปถ้าเกิดใส่ของเยอะๆนะคะก็จะไม่ค่อยชอบ GM เท่าไหร่นะคะชอบ MM มากกว่าแล้วก็เวลาเราไม่บีบด้านข้างของไซส์ GM เนี่ยมันจะค่อนข้างใหญ่มากนะคะ ส่วนตัวแล้วเนี่ยคิดว่าถ้าเกิดคุณสูงประมาณ160ถึง170เนี่ย ไซส์ MM อาจจะสวยกว่านะคะแต่ถ้าเกิดคุณสูงประมาณ168ขึ้นไปเนี่ยสูงโปร่งนะคะไซส์ GM อาจจะสวยกว่านะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ความชอบส่วนบุคคลนะคะส่วน PM เนี่ยไม่มีนะคะก็ไม่สามารถมาเปรียบเทียบได้นะคะ แล้วก็หลายๆคนก็ย้ายมาว่า Neverfull เนี่ยสายค่อนข้างเล็กนะคะสายเล็กๆแบบนี้เวลาใส่ของเยอะๆเนี่ยมันจะจิกมาที่หัวไหล่นะคะแต่เท่าที่ใช้มาเนี่ยถ้าเกิดว่าถือของแบบธรรมดาทั่วไปที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะก็ไม่รู้สึกว่ามันทำให้หนักหรือว่าเจ็บหัวไหล่เท่าไหร่นะคะแต่ถ้าเกิดว่าคุณใส่ของเยอะเกินไปนะคะไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตามทั้งที่แบบ สายเล็กๆแบบ Neverfull นะคะหรือว่าสายใหญ่เหมือนอย่างเช่นใบนี้นะคะ Palermo GM นะคะ คืออันนี้สายค่อนข้างใหญ่นะคะเนี่ยค่ะดูสายค่อนข้างใหญ่เนาะแล้วก็อันนี้คือแบบ MM Neverfull sorry GM นะคะ ก็ถ้าเกิดใส่เยอะๆนะคะมันก็หนักเหมือนกันนะคะมันก็หนักพอๆกัน แล้วก็เจ็บพอๆกันเพราะฉะนั้นสำหรับตัวเองแล้วเนี่ยไม่คิดว่าเรื่องของสายแล้วก็ใส่แล้วมันเจ็บมันจิกที่หัวไหล่เนี่ย เป็นเรื่องสำคัญมากมายนะคะวันนี้ก็เป็นเรื่องของ Neverfull นะคะรุ่นที่ชอบมากใบหนึ่งนะคะมาดูรุ่น Speedy ดีกว่านะคะ Speedy เนี่ยก็จะมีอยู่ด้วยกัน ตั้งแต่ไซส์ 25 นะคะ 30 35 แล้วก็ 40 ก็มี4ไซส์ด้วยกันนะคะส่วนตัวแล้วเนี่ยคิดว่าไซส์ 30 เนี่ยเป็นไซส์ที่ค่อนข้างใช้ได้นะคะเกี่ยวกับ ค่อนข้างใช้ได้ง่ายนะคะสำหรับคนหลายๆไซส์นะคะไม่ว่าจะสูงจะต่ำนะคะ ไซส์ 30 ก็จะเป็นไซส์ขนาดนี้นะคะ ถือขนาดนี้นะคะก็คือถือได้หลายแบบ ถือแบบนี้ก็ได้หรือว่าถือแบบธรรมดาก็ได้นะคะไม่ทราบเห็นหรือเปล่า มันจะประมาณนี้อันนี้คือไซส์ 30 นะคะ คิดว่าเป็นไซส์ที่ค่อนข้าง popular มากสำหรับ กระเป๋าหลุยนะคะ แต่ว่าอีกไซส์หนึ่งก็คือเป็น ไซส์ 25 นะคะ ไซส์ 25 ก็ไซส์ขนาดนี้นะคะ ลองเทียบกัน แต่ว่าเนื่องจากตัวนี้เป็น damier azur นะคะ ก็จะดูมันเป็นสีขาวมันก็จะดูใหญ่กว่าไซส์ ที่มันเป็นแบบ damier ébène นิดนึงนะคะ ลองดูเทียบกัน อันนี้คือไซส์ 25 นะคะ แล้วก็อันนี้คือไซส์ 30 ถ้าเทียบกันด้านข้างนะคะ ก็จะดูต่างกันนิดนึง นะคะว่าเวลาถือมันจะประมาณเนี้ยไซส์ 25 แล้วก็นี้ไซส์ 30 นะคะ ส่วนตัวแล้วเนี่ยรู้สึกว่าถ้าเกิดคุณเตี้ยกว่า 160 เนี่ยไซส์ 25 เนี่ยเป็นไซส์ที่ค่อนข้างน่ารักจุ๋มจิ๋มดีนะคะ น่าใช้เหมือนกัน แต่ว่าตัวเองแล้วเนี่ยชอบไซส์ 30 มากกว่า อย่างที่บอกนะคะสูง 163 รู้สึกว่าไซส์ 30 เนี่ยใส่ของได้เยอะกว่า แล้วก็ถือสะดวกกว่านะคะ แล้วก็มันไม่ดูจุ๋มจิ๋มเกินไปเหมือนเทียบกับเมื่อเทียบกับไซส์ 25 นะคะ แล้ว เขาก็จะทำมานะคะเป็นหนังหลายๆรุ่นเหมือนกันอย่างที่โชว์เมื่อกี้ก็คือ damier azur นะคะ แล้วก็นี่ damier ébène นะคะ แล้วก็เป็นรุ่น Monogram Canvas นะคะ ที่เขาจะมีรุ่น Epic ที่เป็นลายไม้เหมือนกัน แต่ว่าไม่มีโชว์ในตอนนี้นะคะ แล้วก็อีกอันนึงที่เขาทำมาใหม่ก็คือ Monogram Idylle ไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรเหมือนกัน แต่ก็ pronounce ว่า Idylle ตัวเอง นะคะ เดี๋ยวจะมาพูดถึงใบนั้นอีกทีนึง นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าบางคนเนี่ยจะชอบหลังๆเนี่ยรุ่น 35 รู้สึกว่าจะค่อนข้างฮิตมากขึ้นนะคะ ส่วนตัวแล้วเนี่ยรู้สึกว่าไซส์ 35 เนี่ยน่าจะเหมาะกับคนที่สูงค่อนข้างสูงโปร่งนะคะ ประมาณ 168 ขึ้นไป อาจจะดูดีกว่า และอย่างหนึ่งเนี่ยเคยลองแล้วเนี่ยไซส์ 35 นะคะ คือข้างในมันจะกว้างมาก แล้วก็เวลาล้วงมือเข้าไปหาอะไรเนี่ยมันหาค่อนข้างยากนะคะ Speedy เนี่ยเป็นรุ่นแรกคลาสสิกนะคะ เป็นทรงแรกๆที่ Louis Vuitton ทำนะคะตั้งแต่ตอนแรกๆ บางคนอาจจะไม่ชอบเวลามันย้วยนะคะ คือเวลามัน sag เวลามันย้วยลงอย่างเงี้ยเวลาเราใส่ของ แต่ตัวเองแล้วเนี่ยชอบเวลามัน sag ชอบเวลามันย้วยๆนะคะ ถ้าไม่ชอบนะคะ มันจะมีทางเลือกที่แบบว่าสามารถใส่ อย่างเช่นตัวนี้ค่ะเขาเรียก purse to go นะคะ เป็นลักษณะเป็นแบบ ผ้านะคะ ที่แบบค่อนข้างเป็นโครงนิดนึง แล้วก็มีช่องหลายๆช่อง สามารถใส่ของจุกจิกได้นะคะทำให้เวลาล้วงหาของเนี่ยมันหาง่ายขึ้น นะคะ หรือว่ามันจะมีแบบว่า purse it นะคะ มีหลายยี่ห้อด้วยกัน มีหลายแบบ บริษัทที่เขาทำกันขึ้นมานะคะ ปกติส่วนตัวแล้วเนี่ยไม่ได้ใช้นะคะ แต่ที่ใส่ไว้เนี่ยไว้แบบว่าให้มันกระเป๋ามันคงรูปนิดนึงเวลาเราเก็บนะคะ เพราะรู้สึกว่าเวลาใส่ของเข้าไปแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าจะใช้ purse to go นะคะ ถ้าเกิดใส่ของเยอะๆเนี่ยมันก็จะย้วยลงมาอยู่ดีข้างในทำให้หายากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ก็เลยไม่ค่อยชอบใช้เท่าไหร่ แต่นั่นก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะสำหรับคนที่ไม่ชอบให้น้อง Speedy นะคะย้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูรุ่น Monogram Idylle นะคะ ซึ่งเกริ่นให้ฟังเมื่อกี้ คือรุ่นนี้นะคะ Monogram Idylle เนี่ยเป็นรุ่นที่เขาพัฒนาขึ้นมาจาก มินิลินนะคะ ซึ่งเป็นลักษณะผ้านะคะ รุ่นมินิลินเนี่ยเขามีปัญหาเรื่องของ สีของกระเป๋าเนี่ยมันจางลง มันซีดลงนะคะ แล้วก็เป็นลักษณะเป็นขุยๆขึ้นมาที่ตรงผ้านะคะ ใบเนี้ย ใช้ตอนเดินทางครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นทริปที่ค่อนข้างโหดแล้วก็ลุยพอสมควรนะคะคือทั้งลุยทั้งฝนลุยทั้งฝุ่นนะคะแล้วก็ใช้จนกระทั่งรู้สึกว่าขับกลับบ้านมาเนี่ยอุ้ยน้องกระเป๋าเยินมากเลย รู้สึกเสียดายรู้สึกสงสาร แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยคือถือแบบสะพายข้างเยอะมากนะคะทำให้มันมีรอยของแบบเปื้อนจากยีนนะคะ คือมันเป็นลักษณะยีน transfer นิดนึง แต่ว่าไปเปิดในคู่มือแล้วเขาบอกว่าสามารถเอาผ้าชุบน้ำธรรมดาเนี่ยเช็ดได้นะคะ ก็ลองเช็ดดูปรากฏว่ามันออกจริงๆค่ะ ก็ถือว่ามันมีลักษณะความที่แบบว่ากันน้ำได้นิดนึงนะคะ น่าใช้เหมือนกัน แล้วก็เป็นทางเลือกดีสำหรับคุณที่ชอบน้อง Speedy นะคะ แต่ว่าไม่ชอบถือแบบหูหิ้วอย่างเดียว เพราะว่ารุ่น Monogram Idylle เนี่ย เขามีสายมาให้ด้วยนะคะ มีลักษณะสายยาว แล้วก็สายตรงส่วนนี้สามารถถอดออกได้ทำให้เป็นสายสั้นลงในลักษณะแบบนี้นะคะ สายยาวเนี่ยความจริงอาจจะได้ยาวกว่านี้นิดนึง เพราะนี่ไม่ได้ใช้หัวสุดท้ายนะคะ สามารถถือได้เป็นลักษณะ cross body นะคะ คือแบบนี้ นะคะลุยๆเวลาไปเที่ยวอะไรเงี้ยใช้ง่ายใช้สะดวกนะคะ หรือว่าจะถือแบบสะพายข้างๆนิดนึงอย่างนี้ก็ได้ค่ะมันก็สะดวกอีกแบบนึง แล้วถ้าเกิดว่าเราเอาสายส่วนกลางเนี่ยออกนะคะ เดี๋ยวเอาออกให้ดู นะคะแล้วก็มาแบบเอาสายส่วนกลางออกนะคะ แล้วก็เอาแบบมาต่อกันอย่างนี้ ก็สามารถอุ๊ยหลุด หาเดี๋ยวก่อนนะ นะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบหิ้วน้อง Speedy ได้นะคะ ถือไปไหนมาไหนได้ไปช้อปปิ้งสะดวกนะไม่ต้องมาห่วงเรื่องว่าต้องมาหิ้วมาเกี่ยวยังไงนะคะก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเรียกว่าอะไร แต่ว่าตัวเองก็เรียกว่า Monogram Idylle นะคะ เป็น Speedy เป็นไซส์ 30 เหมือนกันนะคะ ค่ะก็ทั้งหมดนะคะก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ ในเรื่องของกระเป๋าหลุยรุ่น ที่ตัวเองชอบนะคะ ก็คือ Neverfull กับ Speedy นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ความชอบส่วนตัวนะคะ แต่ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับคุณที่สนใจในกระเป๋าหลุยส์ค่ะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะก็คงพอแค่นี้ก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ จะเป็นเรื่องอะไรนี้ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเค คอยติดตามดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ